มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีเมถุน เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกครับ ถวายเทียน ใบที่สองน้ำมนต์ ใบที่สามสวดมนต์ โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย ชาวเมถุน ไพ่แห่งการถวายเทียนแสงสว่างเหมือนเป็นแสงนำทางแห่งปัญญา เมื่อเรามีปัญญา เรามีสติ กิจการงานใดมันก็ประสบความสำเร็จ ครั้งนี้นำเทียนสักสิบสองเล่ม เอาเทียนบาทเดียวเนี่ยแหละครับ ไม่กี่สตางค์หรอกครับ ไม่เกินสิบบาท สิบห้าบาทหรอกคุณผู้ชม เอาไปตั้งถวายไว้ที่องค์หน้าพระปฏิมาที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้ แต่ถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปสักการะบูชาที่วัดใหม่ทองเสนสักครั้งหนึ่ง หรือวัดสุทัศน์สักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดี แล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเหตุแห่งสามประการนี้คุณผู้ชมได้ทำอย่างบริบูรณ์ แล้วรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ใบที่สองคือน้ำมนต์ มหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะ ได้บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าให้เอาน้ำมนต์ที่วัดสุทัศน์เนี่ยมาปะพรมร่างกายของเราหน่อย มาปะพรมบ้านเรือนและสถานที่อาคารและที่ทำงานของเราหน่อย สิ่งใดไม่ดีมันจะได้ออกจากตัวเราไปให้หมด ไพ่ใบที่สามไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุด ไพ่แห่งการสวดมนต์ คุณผู้ชมครับ ผมย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ การสวดมนต์การเจริญภาวนาครั้งนี้ หลายหลายท่านประสบปัญหาชีวิต หลายหลายท่านไม่มีสตังค์แม้จะกินข้าว ไปกู้หนี้ยืมสินไปหยิบยืมเงินใครก็ไม่กล้า ชาวเมถุนเป็นราศีแห่งผู้ให้ ปกติช่วยเหลือทุกคนหมด พอเราตกทุกข์ได้ยาก จะให้เขาช่วยเหลือเรา เราเอ่ยปากเนี่ย ไม่มีใครช่วยเหลือเราเลย ชาวเมถุนจะเป็นแบบนี้ แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกัน อย่าเสียน้ำตา อย่าเสียใจ อย่าเสียดายกับวันเวลาที่ผ่านไป วันนี้จงตั้งใจสวดมนต์ วันนี้จงตั้งใจเจริญภาวนา เราลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วลองสวดมนต์ดู ปาฏิหาริย์และสิ่งต่างๆ จะทำให้ชาวเมถุนเนี่ย ก้าวข้ามความทุกข์ครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความหรือเชิญชวนให้ใครมาดูดวงกับผม คุณผู้ชมเก็บเงินตรงนี้ไว้เลย เก็บเงินที่จะดูดวงกับผมเนี่ยเก็บไว้ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเรากินให้คุณพ่อให้คุณแม่เราได้กินให้สามีให้ภรรยาเราได้กินเก็บไว้ไม่ต้องมาดูดวงกับผมและทำตามคลิปที่ผมบอกประการที่สองหลายท่านสอบถามผมเหลือเกินเรื่องอาจารย์มีวัตถุมงคลนู่นนี่นั่นขายไหมผมไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วขอบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่มงคลที่สุดเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่พ่อแม่ให้เราเกิดมาเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่เป็นมงคลที่สุด แล้ววันนี้คุณผู้ชม นำความสิริมงคลและสร้างสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับตัวคุณผู้ชมหรือยัง เราทำนะฮะวันนี้เราจริงจังสักนิดหนึ่งวันนี้ผมจะไม่คุยเล่นอะไรให้มันสนุกสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ต้องขอย้ำกับชาวเมถุนเพราะว่าชาวเมถุนเนี่ยมีปัญหาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเยอะมีปัญหากับคนนู้นคนนี้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวเมถุนฮะ สวดมนต์เจริญภาวนา เชื่อผมพยายามสวดบ่อยๆแล้วนั่งสมาธิร้านเราค้าขายไม่ดีบริษัทเราไม่มีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาซื้อของเลยนั่งสมาธิในบริษัทของท่านเนี่ยแหละเดี๋ยวลูกค้ามาเองแล้วแผ่บุญบารมีไปข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดมนต์และการนั่งสมาธินี้ให้แก่เหล่าภพภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดโปรดจงนำลูกค้ามาหาข้าพเจ้าโปรดจงนำคนนำเงินนำทองมาให้แก่ข้าพเจ้า ทำเพียงเท่านี้ครับทำง่ายๆแต่อย่าลืมต้องทำด้วยหัวใจ ต้องทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมบางทีเวลาเราทำบุญเยอะอะทำบุญเป็นพันเป็นหมื่นเราเสียดาย นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราทำบุญห้าบาทสิบบาทเราจะไม่รู้สึกว่าเราเสียดายเงินตรงนั้นเลยแต่ถ้าใครไม่มีเงินคุณผู้ชมสวดมนต์และนั่งสมาธิอานิสงส์ตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวเมถุนครับผมอยากให้ชาวเมถุนพิมพ์คำว่าราศีเมถุนให้ผมสักนิดหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจและได้ร่วมช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะครับทางน้ำนะฮะผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวราศีเมถุนทุกท่านครับมหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีพฤษภเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกฮะคุณผู้ชม ถอนคำสัญญาสาบานใบที่สอง ถวายหนังสือสวดมนต์ใบ ที่สามถวายเทียนโอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยข่าวที่แล้วครั้งนี้ถอนคำสัญญาสาบานครั้งที่แล้วผมจำได้รู้สึกว่าเป็นขอขมากรรม ชาวพฤษภฟังให้ดี เราชอบบนบานศาลกล่าว บางทีหมาหายแมวหาย กุญแจบ้านกุญแจรถหายก็บ่นซีซัวไปทั่ว ครั้งนี้คุณผู้ชมถอนคำสัญญาสาบานสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google นะฮะ บท ถอนคำสัญญาสาบาน เลือกมาสักบทหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมจุดธูปสิบหกดอก ทำตามนั้น อะไรที่มันติดขัดอยู่มันจะเบาบางลงฮะ อะไรที่เรามองไม่เห็นมันจะเปิดทางสว่างให้กับคุณผู้ชม ใบที่สองถวายหนังสือสวดมนต์ ครั้งนี้ใครมีโอกาสไปวัดเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา เตรียมหนังสือสวดมนต์สักเล่มหนึ่ง คุณผู้ชมไปซื้อเลยแพงสุด สามสิบห้า บาท ถูกสุดเป็นแผ่นพับราคา สิบสอง บาท คุณผู้ชมเอาไปวางไว้หน้าพระที่พระอุโบสถใกล้บ้านของคุณผู้ชม บางทีคนเขาอยากสวดมนต์เขานึกไม่ออก เขาจะได้หยิบหนังสือสวดมนต์เนี้ยมาสวดมนต์ มันจะเปิดดวงตามหาสมบัติให้แก่คุณผู้ชม บางทีมันมืดมิดมันมองไม่เห็นหนทางเลย การถวายหนังสือสวดมนต์นี้จะเปิดสามโลกธาตุเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่คุณผู้ชม ใบที่สามถวายเทียน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุด เทียนบาทหนึ่งหนึ่งกล่องมีสิบสองเล่ม ราคาสิบเอ็ดบาท คุณผู้ชมเอาไปถวายพระซะ ทำไมถึงต้องถวายสิบสองเล่ม เพราะสิบสองเล่มเปรียบเสมือนสิบสองเดือน จะทำให้คุณโชคดี มองเห็นมองหาพบเจอช่องทางทำมาหากินด้วยการถวายเทียนนี้ ทั้งสิบสองเดือนบริบูรณ์ เคราะห์กรรมใดอุปสรรคใดที่มันถาโถมเข้ามา บางทีมันร้องไห้จนไม่มีน้ำตา บางทีมันเหมือนแบบหนองมันอยู่ในหัวใจอ่ะ มันปวดระบมไปหมด คิดอะไรก็ไม่ออก หาหนทางใดก็ไม่เจอ วันนี้ไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้ว ทำตามที่ผมบอก แล้วทำง่ายๆ และทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ อะไรที่เคยผิดพลาดไป มีโอกาสยกหูโทรศัพท์ ขออภัย ขอโทษ ขอเวลาเขา อะไรที่ทำให้ใครเสียใจ ยกหูโทรศัพท์ เดินไปบอกเขา ขอโทษ ขออภัยเขา อย่าให้มีทิฐิเกิดขึ้น อย่าให้มีความทะนงตน อย่าให้มีความเป็นอัตตามากขึ้นในหัวใจของเรา จงละลายตรงนี้ซะ จงทิ้ง ความเป็นตัวตนความเป็นอัตตาซะ ทุกอย่างเรียบง่าย ทุกอย่างเสมอแล้วเดี๋ยวอะไรง่ายๆที่คุณผู้ชมคิดว่ามันยากมันจะเข้ามาหาคุณผู้ชมแบบง่ายๆก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งหนึ่งในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวพฤษภทุกท่านครับ